ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ดี ค่ะพบกับเราช่องพังพี่ดาวนะคะ วันนี้ทีมงานซุ้มท่าทรายนะคะได้จัดกิจกรรมนะคะออกกำลังกายค่ะเตะบอลนะคะ มีใครกันบ้างนะคะ ก็จะมีพังคำหมื่นนะคะพังขันเงิน พังพี่ดาวพายภูผาสีดอขุนเงินนะคะพายชัยมงคล พังโบวี่แล้วก็น้องพรทิพย์นะคะพังน้องส้มอันนี้พังน้ำหวานนะคะมาให้กำลังใจนะคะแล้วก็นี่ค่ะสุดหล่อของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเขายังไม่แบ่งทีมกันนะคะเดี๋ยวเขาจะเริ่มทำการแบ่งทีมกันนะคะ ดูดูนะคะควรอ้วนนะคะควรอ้วนเขาจะแบ่งทีมให้นะคะ
คิวคิวกับอีกตีโป้งกัน
อ่า
เรียกว่าเอาฝั่งไหนชนะ
อ่า
ชนะครับ ชนะครับ
อ่านะคะ อ่า กวนต้นนะคะ เอาเอาเป่ายิงฉุบก่อนค่ะเป่ายิงฉุบก่อนค่ะควรเบลเป่ายิงฉุบก่อน
กับผู้ใด
อันนี้อ่ะพังพังโบวี่
มา
พังโบวี่กับพังพังน้องส้มค่ะ เอานะคะจับทีมก่อนนะคะจับทีมก่อน เอาเป่ายิงฉุบก่อนนะคะ อ้าว
ชนะไป
ไปฝั่งนี้เลยค่ะชนะนะคะ อันนี้ท่านผู้ชมนะคะพังน้ำหวาน ดูนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี พายบุญส่งนะคะ พายชัยมงคลนะคะ พังพี่ดาว พังโบวี่แล้วก็พังขันเงินนะคะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีพายภูผาพังน้องพลทิพย์สีดอขุนเงินพังน้องส้มแล้วก็พังคำมืนนะคะ อ้าว ดูสุดหล่อของเรานะคะพายบุญส่งนะคะกองหน้าของเรานะคะโอ้โห พายบุญส่งของเราเป็นกองหน้านะคะ กิจกรรมของช้างนะคะพาน้องๆช้างมาออกกำลังกายนะคะเป็นทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ อ้าวฟุตบอลตกลงพื้นแล้วนะคะ ดูสุดสวยของเรานะคะใหญ่กว่าเพื่อนเลยวันนี้ อ้าว
กับพวกเกียร์ครับกับพวกเกียร์ครับ
โอ้ป่าป่ายิงฉุบครับป่ายิงฉุบ
ได้
ป่ายิงฉุบก่อนค่ะ
เอาครับจะเริ่มแล้วนะครับผม เอา มามาพ่อพี่ดาวมา
อ้าวนะคะสุดสวยของเรานะคะโอ้โห ป่ายิงฉุบก่อนนะคะ ป่ายิงฉุบก่อนนะคะใครจะได้เตะก่อนนะคะโอ้โหควันอ้วนมีเหลี่ยมมากเลยนะคะควันอ้วนอะเหลี่ยมมากอ่า อ่าพังพี่ดาวของเราจะได้เตะก่อนนะคะโอ้โหเน่เน่น้องพรทิพย์น้องพรทิพย์ถอยก่อนนะคะ โอ้โหพังพี่ดาวของเรานะคะไปเลย อ้าพังพี่ดาวของเราเตะแล้วนะคะ อ้าวอ้าวอ้าวพังนะอ้าวไปเลยนะคะพังพี่ดาวของเราไปแล้วนะคะอ้าวอ้าว ลูกบอลอยู่ไหนลูกบอลอยู่ไหน นี่พี่ดาวเตะไปประตูตัวเองนะคะพังพี่ดาวของเราเตะไปประตูตัวเองแล้ว ว่ายังไงนะคะฝั่งของเรานะคะโอ้โห การประตู เออออกนอกกรอบนะคะ ของเรานะคะจะเปิดไปอีกแล้วนะคะ พังพี่ดาวของเราปั้งไปแล้วนะคะโอ้โหพายภูผาพายภูผาว่าไง มาแล้วนะคะ มาหาฝั่งพังพี่ดาวอีกแล้วโอ้โหพังขันเงินว่าไง พังขันเงินว่าไงคะอ้าวอ้าวจะเข้าก่อนแล้วกันไว้ก่อนเลย มาเฝ้าประตูโกก่อนนะคะ อ้าวไม่เข้านะคะ พังพี่ดาวของเราได้ลูกบอลไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะโอ้โหพังพี่ดาวไปแล้วนะคะ อ้าวพายชัยมงคลนะคะพายชัยมงคล อ้าวสีดอกคุณเงินเตะไปทำไมตรงนั้น ออกข้างไปเลยนะคะ ไป ขวัญต้นออกค่ะทีมนะคะทีมพังพี่ดาวหายหมดนะคะโอ้โห ทีมหายหมดแล้วนะคะ ทีมของเราหายหมดแล้วนะคะ เหลือสุดหล่อของเรานะคะพายบุญส่งนะคะจับประตูให้ อ้าวพายชัยมงคลนะคะจะจะเปิดบอลให้เพื่อนๆเตะนะคะ อ้าวพายชัยมงคลมาแล้วนะคะ พังพี่ดาวรอรับเลยนะคะพังพี่ดาวของเราเอาพายชัยมงคลปังไปแล้วโอ้โหภูผากันไว้นั่นเลย <laughs> ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ อ้าวชัยมงคลไปอีกแล้วนะคะสกัดพายภูผาสกัดได้นะคะ โอ้โหพายภูผาของเราอุ้มมาเลยนะคะ พายภูผาของเราอุ้มมาเลยนะคะ อ้าวอ้าวชัยมงคล อ้าว อ้าวอ้าวชัยมงคลว่ายังไงคะ ฟุตบอลไปแล้วนะคะเป็นยังไงคะ อันนี้สุดหล่อของเรามากันประตูไว้เลยนะคะโอ้โหนอนแล้วนะคะนอนจับโกเลยนะคะ ไปแล้วค่ะอ้าวชัย ไปชัยมงคลนะคะไปหันหน้าตรงไหนเตะตรงนั้นเลยนะคะ ไปเลยค่ะอ้าวไปแล้วนะคะไปฝั่งโน้นแล้วนะคะไปฝั่งโน้นแล้วไปภูผาอุ้มบอลอีกแล้วนะคะ อุ้มบอลไปอีกแล้วนะคะภูผาของเรานะคะ ภูผาของเราอ้าวชัยมงคลสกิดได้นะคะสกัดได้นะคะอ้าวอ้าวว่าไงว่าไงอ้าว
ยังไม่ออกครับยังไม่ออกครับ นั่นแหละบอล
ขวดต้นบอกมองไม่เห็นมนนะคะ โอ้ อ้าวสีดอขุนเงินว่าไง สีดอขุนเงินจะได้บอลแล้วนะคะสีดอขุนเงินจะได้บอลแล้วอ้าว พายบุญส่งเอาประตูหนีแล้วนะคะพายบุญส่งจับประตูหนีแล้วนะคะ พายบุญส่งบอกไม่เข้าแน่นอนเพราะเอาประตูไปแล้วนะคะ พายบุญส่งจับประตูเล่นแล้วนะคะ เตะกันมานานพอสมควรแล้วนะคะทีนี้เราก็ไม่เข้าสักลูกนะคะเราก็ทำการ จะจับเตะลูกโทษกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ของเรานะคะ พายสุดหล่อของเรานะคะจับประตูนะคะพายบุญส่งของเรานะคะมาแล้วครับภูผาโอ้โห เจอกันแล้วนะคะ โอ้โห ดูภูผาของเรานะคะ ดูประตูสุดหล่อของเราด้วยนะคะ ยืนขวางประตูไว้แล้วนะคะ บอกไม่กลัวแน่ภูผา เตะได้เต็มที่เลยนะคะ บุญส่งของเราชี้ไปเลยบอกไม่กลัวนะคะ โอ้โหภูผาของเราตั้งหลัก โอ้โห ภูผาของเรานะคะตั้งหลักมาตั้งไกลเลยนะคะ ภูผาของเรา โอ้โห โน่นลีลาของพายภูผาของเรานะคะกับควรอ้วนนะคะ
พี่ไปถ่ายอยู่ข้างหน้า
บุญทรงบอกโอ้โห พร้อมแล้วนะคะ ให้สัญญาณแล้วนะคะประตูให้สัญญาณแล้ว กวนอ้วนให้สัญญาณแล้วนะคะพายภูผาให้สัญญาณแล้ว
แม่จังไหนน่ะแม่ก็อยู่นี่เด็พ่อตัว
เอาแล้วนะคะภูผาของเรายิงลูกโทษลูกแรกโอ้โหบุญส่งของเรานะคะโอ้โห นอน นอนนะคะโอ้โหภูผาเข้าไปแล้วหนึ่งประตูนะคะทีมของพายภูผานะคะของสีดอคุณเงินนะคะ ต่อไปนะคะทีมของพังพิดาวพายชัยมงคลนะคะอ้าวใครจะเตะลูกแรกนะคะ เชือกแรกของเรานะคะโอ้โหสาวสวยของเรามาเองเลยนะคะ พังพี่ดาวของเรา ควรโจ้บอกเอาใกล้ๆหน่อยนะคะบอกแม่บ้านของควรรักนะคะ มาแล้วค่ะสาวสวยของเรานะคะ โอ้โห ดูประตูของเรานะคะรถถังนะคะ แม่คำหมื่นของเรานะคะ วันนี้เจอกับรถถังเลยนะคะสาวสวยของเรา มาแล้วนะคะพังพี่ดาวของเราตั้งหลักสกไกลเลยนะคะเป็นไงประตูแรกของเรา โอ้โหควรโจ้ให้สัญญาณว่าพร้อมแล้วนะคะ ประตูประตู ประตู ประตู ประตูอยู่ข้างในโกนะคะประตูไม่ได้อยู่นอกโกนะคะ อ้าวสัญญาณว่าไงคะ มาแล้วค่ะสาวสวยของเราพังพี่ดาวโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โหเดินเติมเตี้ยมเติมเตี้ยมอ้าว อ้าว เติมเตี้ยมเติมเตี้ยมไปแล้วนะคะสุดสวยของเรา โอ้โห ไม่เข้านะคะ มาแล้วนะคะมือโกของ ทางฝั่งพายชัยมงคลทางฝั่งของพังพี่ดาวของเรานะคะพังขันเงินนะคะ สังเกตควานให้ดีๆนะคะสังเกตควานให้ดีๆนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสุดหล่อนะคะโอ้โหสีดอคุณเงินออกกำลังกายก่อนนะคะสีดอคุณเงินของเรานะคะ ออกกำลังกายก่อนนะคะสีดอคุณเงิน ยืดแข้งยืดขาก่อนนะคะ อ้าวจับดีๆนะคะสีดอคุณเงินเตะมาแล้ว เน่ อ้าวเตะอ้าวว่าไงว่าไง โอ้โห โอ้โหขันเงินบอกไม่รับนะคะขันเงินบอกไม่รับนะคะขันเงินไม่จับเลยนะคะ เข้าไปแล้วนะคะสองประตูแล้ว อ่ะมือ ประตูฝั่งพายภูพานะคะพังน้องส้มโอ้โหฝั่งของเราพายชัยมงคลปั้งไปแล้วโอ้โหออกนอกกรอบประตูนะคะพังน้องส้มบอกนอนรอไม่เห็นเข้าเลยนะคะ โอ้โห พังน้องส้มบอกกวนตาบอกชนะแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นกิจกรรมดีๆของซุ้มท่าสายนะคะที่ได้พาน้องๆช้างออกกำลังกายนะคะจัดกิจกรรม ของพวกเรานะคะ สาวสวยของเรานะคะจับโกเองเลยนะคะพังพี่ดาวของเราโอ้โห action ไว้รอแล้ว พังพี่ดาวของเรา action ไว้รอแล้วนะคะโอ้โหพายภูผาก็ action ไว้รอแล้วนะคะ ภูผาของเราว่าไงพบกับสาวสวยนะคะ พังพี่ดาวนะคะ สาวสวยร่างใหญ่ของเรานะคะ พังพี่ดาวยืน อ้าวภูผาเตะมาครับ อ้าวพังพี่ดาวว่าไงโอ้โห จับได้นะคะพังพี่ดาวของเราโอ้โหมือโกของเรานะคะพังพี่ดาวนะคะ โอ้โหพายบุญทรงนะคะ กับ สีดอขุนเงินนะคะพายบุญทรงบอกจับลูกบอลรอแล้วนะคะสีดอขุนเงินนอนรอแล้วนะคะโอ้โหบุญทรงไปแล้วบุญทรงบอกลูกบอลตกลูกบอลไปไหนลูกบอลไปไหน บุญทรงนะคะเก็บลูกบอลก่อน โอ้โหบุญทรงเก็บลูกบอลแล้วนะคะ บุญทรงบอกเก็บบอลก่อนนะคะสีดอคุณเงินนอนรอแล้วนะคะบุญส่งยังเก็บบอลมายังไม่ได้นะคะ <laughs> สีดอบอกสีดอคุณเงินบอกรอนานแล้วบุญส่งบอกเอาเข้ากอก็แล้วกันนะคะบุญส่งบอกโอ้โห ไปบุญส่งของเรานะคะ โอ้ชนะเลยค่ะทำท่าสุดหล่อให้เลยนะคะ พายบุญส่งของเรา กิจกรรมของเราก็จบลงแล้วนะคะ น้องๆช้างนะคะ ได้เตะฟุตบอลไปแล้วนะคะฝั่งของพายภูผาสีดอขุนเงินนะคะทำได้สองประตูนะคะฝั่งของพังพี่ดาวพายชัยมงคลนะคะทำได้หนึ่งประตู โดยพายบุญส่งนะคะ โอ้โห น้องๆช้างวันนี้ได้ทำกิจกรรมออกกำลังกายนะคะอย่างมีความสุขเลยนะคะ ค่ะน้องช้างน้องช้างทำกิจกรรมเสร็จก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมช่องพังพี่ดาวนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจมากๆนะคะ โอ้โหน้องช้างมีความสุขมากเลยนะคะดีใจใหญ่เลยนะคะ ร้องเสียงออกเสียงดังมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ